สวัสดีครับ ผมชื่อสุวิทย์ วงศ์บุญมาก ตำแหน่งรองศาสตราจารย์ สังกัดโปรแกรมวิชาบรรณารักษศาสตร์และสารสนเทศศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏ KAMPHAENG PHET ครับ สำหรับการเริ่มต้นทำงานที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ KAMPHAENG PHET ของผมนะครับ เริ่มมาทำงานในวันที่ 18 สิงหาคม 2538 แต่ก่อนหน้านั้นผมเองนั้นได้เป็นคุณครูโรงเรียนมัธยมศึกษา มา 10 ปีนะครับ ก่อนที่จะโอนมาอยู่ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏ KAMPHAENG PHET มาในครั้งแรกนั้นก็มาในตำแหน่งอาจารย์ในสาขาวิชาบรรณรักษศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์ การเป็นอาจารย์ของกระผมนั่นเองเนี่ยนอกจากสอนต้องทำงานห้องสมุด และก็เป็นไปตามบทบาท นะครับ การเติบโต นั่นก็คือ เป็นประธานโปรแกรมวิชาบรรณรักษศาสตร์ เป็นรองผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการ แล้วก็เป็นผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการ หมดวาระผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการแล้วก็เป็น คณบดี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ พอหมดวาระของการเป็นคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ก็เป็นรองอธิการบดี ฝ่ายวิทยาบริการ บริการวิชาการและศิลปะวัฒนธรรม เมื่อหมดวาระของการเป็นรองอธิการบดี ก็ดำรงตำแหน่งเป็นอธิการบดี 2 วาระ 8 ปี ซึ่งหมดวาระแล้ว ก็กลับมาทำหน้าที่เป็นอาจารย์ประจำโปรแกรมวิชาบรรณรักษศาสตร์และสารสนเทศศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏ KAMPHAENG PHET จนถึงปัจจุบันครับ ต้องศึกษาพยายามอดทนมีเครือข่ายเพื่อนำไปสู่เป้าหมายสู่ความสำเร็จครับ ก็มีอยู่3คำโดยทั่วๆไปก็คือครองตน ครองคน ครองงาน ครองตนนั้นหมายความว่า ก็ ดำเนินชีวิตตามหลักของคำสอนของพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลห้า แล้วก็ยึดหลักคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็คือหลักของความพอเพียง อันนี้เชื่อว่าเราจะทำให้ตนเองนั้นมีความสุขได้นะครับส่วนการครองคน จริงก็เป็นทั้งผู้ที่ร่วมงานเป็นหัวหน้าและเป็นผู้ตามด้วยเนี่ยการที่จะครองใจคนได้เนี่ยหนึ่งก็คือต้องให้เกียรติ เพื่อนร่วมงาน ให้โอกาสให้ความไว้วางใจ อันนี้ผมเองมีความเชื่อว่าจะนำพาไปซึ่งความสำเร็จในการทำงาน อีกอันหนึ่งก็คือการครองงาน การครองงานเนี่ยเมื่อเราครองตนดีเราครองคนได้ ผมเชื่อว่า 50% ละ จะนำไปสู่การทำงานที่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นการครองงานเนี่ยถ้าเราครองทั้งตนครองทั้งงานคนครองทั้งคนได้นะครับงานก็จะประสบความสำเร็จตามมานั่นเองครับ ประทับใจในความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นะครับของพี่ๆเพื่อนๆน้องๆซึ่งมันเป็นวัฒนธรรมขององค์กรของมหาวิทยาลัย ไม่ว่าจะเป็นงานที่ยากอะไรต่างๆเนี่ยพอมีปัญหาเรามาคุยกันมาประชุมกันทุกคนจะช่วยกันคิด ช่วยกันหาทางออกและลงมือปฏิบัตินะครับ ครับสิ่งที่อยากจะฝากกับน้องๆที่ปฏิบัติงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ KAMPHAENG PHET ของเรานะครับ ก็คือกำลังใจฝากกำลังใจนะครับผมเชื่อมั่นว่าทุกคนมีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ ทำไมจึงต้องฝากกำลังใจเพราะว่าโลกเราเปลี่ยนแปลงเร็วด้วยนะครับ สังคมเปลี่ยนเศรษฐกิจเปลี่ยนเทคโนโลยีเปลี่ยนโครงสร้างประชากรก็เปลี่ยน กฎเกณฑ์กติกาประกันคุณภาพหรืออะไรต่างๆเปลี่ยนเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เราจะทำหรือปรับได้ดีที่สุดก็คือกำลังใจนะครับขอให้น้องๆทุกคนมีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ในการพัฒนาตนเอง เพื่อพัฒนามหาวิทยาลัยให้เป็นที่ยอมรับของท้องถิ่น ประเทศชาตินานาชาติแล้วพวกเราชาว KPRU จะยืนอยู่ในสังคมแวดล้อมไปด้วยการศึกษาและสิ่งที่อยู่รอบกายเราอย่างภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ